เรื่องของพระบรมพุทธเจ้าเป็นเรื่องที่ ต้องอธิบายเยอะมากนะคะ ดูภาพกันก่อนให้ชื่นใจก่อนจะอธิบาย นะคะ ถือเป็นกายที่สวยงามที่สุดแล้วก็ คำว่าบรมพุทธเจ้านั้นน่ะหมายถึงความเป็นพระพุทธเจ้าที่จะใช้คำว่าไง เป็นหัวหน้าชุดเหรอคะหรือมีความยิ่งใหญ่กว่าพระพุทธเจ้าทั้งปวง จะมีสัมมาสัมพุทธเจ้ามันจะมีปัจเจกพุทธเจ้าสัมมาสัมพุทธเจ้า บรมพุทธเจ้านะคะ บรมพุทธเจ้านี้ถือว่าใหญ่กว่าในทั้งหมดทั้งปวงขอโทษนะคะมันมีตัวอักษรขึ้นที่หน้าจอป้า ขอโทษนะคะมันให้กดตรงไหน
ครับผมคงมี คนแชทไปหรือเปล่าครับ
มันไม่อันนี้
สักครู่นะครับนี่บรรยากาศสดๆครับ
ได้แล้วค่ะได้แล้ว
ครับผม
ได้แล้วนะคะ เราต้องเท้าความไกลนะ เมื่อกี้นี้เห็นแล้วนะเห็นว่าเราค่อยๆหย่อนพระบรมพุทธเจ้าลงไปในท่อถูกไหมคะท่อตรงนี้จริงๆมันคือแกนกลางของมหาเจดีย์
ครับ
ซึ่งแกนกลางอันเนี้ย เราตั้งใจจะแทนมัชฌิมรรคนะคะแต่ตอนนี้ป้าขอยังไม่พูดถึงก่อนนะเดี๋ยวพวกเราจะงงนะป้าจะมาพูดถึง เหตุที่มาหรือโดยปรัชญาของคำว่าบรมพุทธเจ้าก่อนนะคะ ในแผนภูมิ ของชาวพุทธนะคะ หนูลองขึ้นภาพแผนภูมิของชาวพุทธสิคะ แผนภูมิจักรวาลน่ะ ขึ้นภาพแผนภูมิจักรวาลนะคะแผนภูมิจักรวาลเนี่ย ก็จะแบ่งทวีป เนี่ยคือทวีปมันจะมีหลายทวีปนะอันนี้คือหนึ่งจักรวาลนะคะจักรวาลเดียวนะ อันนี้พูดถึงจักรวาลเดียวก่อนนะคะจักรวาลเดียวเนี่ยจะมีทวีปอยู่4ทวีปนะคะมองดูตามภาพนะอ่านทันไหมภาคเหนืออุตรกุรุทวีปภาคใต้ชมพูทวีปภาคตะวันออกบุพวิเทหทวีปภาคตะวันตกอมรโคยานทวีปนะคะทั้ง4ทวีปนี้จะมีพระธรรมกายประจำ นะคะพระธรรมกายประจำแต่ละทวีปก็จะมีชื่อที่ต่างกันอุตรทวีปชื่อพระธรรมกายอโมคาสิทธิ บุพวิเทหะคือฝ่ายตะวันออกพระธรรมกายชื่อว่าพระธรรมกายอักโสภยะนะคะ ทางใต้พระธรรมกายของชมพูทวีปชื่อพระธรรมกายรัตนสัมภวะหรือรัตนสัมภวาทางตะวันตกชื่อว่าพระธรรมกายอมิตภะ เราคงได้ยินกันเขาพูดกันเสมอเดี๋ยวอย่าเพิ่งถามว่าอะไรนะว่าและพระธรรมกายสำนักโคดมหายไปไหนอย่าเพิ่งนะคะ พระธรรมกายเหล่านี้ มีอายุเท่ากับการสลายไปของทวีปนะ การสลายไปของกัปนะเพราะฉะนั้น น่าจะเป็นพระธรรมกายที่ดำรงรักษาแต่ละทวีปไว้ไม่ใช่พระพุทธเจ้าที่มาเกิดแล้วดับขันธ์นะ เข้าใจกันไหมนะคะไม่ใช่นะ
ตามทันครับป้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในสี่ทวีปเนี้ยค่ะจะมีแกนกลาง นะคะมีแกนกลางที่เราเชื่อกันว่าเป็นที่ตั้งของเขาพระสุเมรุ ดูนะคะ ตรงเขาพระสุเมรุนี่แหละ ที่เป็นที่อยู่ของพระธรรมกายองค์สำคัญเรียกว่าบรมพุทธเจ้าชื่อว่าพระธรรมกายไวโรจนะ นะคะ พระธรรมกายไวโรจนะคือพระบรมพุทธเจ้าในท่ามกลางพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์ คือพระพุทธเจ้าทั้งสี่ทวีปนี้จะต้องอยู่ในความดูแลของพระธรรมกายไวโรจนะ ที่อยู่ตรงกลาง นะคะ ตรงที่กลางเขาพระสุเมรุนั้นน่ะ ก็จะมีจุฬามณีด้วยนะ คือที่เก็บรักษาพระบรมธาตุอธิธาตุของพระพุทธเจ้าทั้งปวงและตรงจุดกึ่งกลางของจุฬามณีเลยจะตรงกับอายตนะนิพพาน นะคะเชื่อว่าตรงจุดกึ่งกลางของจุฬามณีก็จะเป็นจุดกึ่งกลางของพระธรรมกายไวโรจนะด้วยตามป้าทันไหม
ครับผม
นะคะ เพราะฉะนั้นในการทำงาน ฟังดีๆนะในการทำงานของพระธรรมกายทั้งปวงเนี่ย เขาจะส่งกำลังไปกลับซึ่งกันและกัน พระธรรมกายมิตรภะ ก็ส่งกำลังไปยังพระธรรมกายไวโรจนะ ทุกองค์จากตรงนี้ ชมพูทวีปรัตนสัมภวาอักสุพยาโมคาสิทธิทุกองค์ต่างส่งกำส่งกระแสของตัวเองส่งพลังตัวเองมาที่พระธรรมกายไวโรจนะ
เพื่อนสัญญาณค้างเปล่า
พระธรรมกายไวโรจนะจึงจะเป็นผู้ส่งขึ้นไปยังอายตนะนิพพานผ่านแกนกลางค่ะ ฟังแล้วเข้าใจไหมมันยาก <laughs> มันเริ่มยากแล้วค่ะ นะคะ
ตอนนี้เหมือนเน็ตค้าง
อันนี้ ขา มีอะไรถามป้าถามก่อนไหม จะถามก่อนไหมคะ เสียงป้ายังดังอยู่ไหมคะ
อ๋อ ขอโทษนะครับพอดีจอมันดับไป
อ๋อเหรอครับ อาจจะถามอะไรไหมเดี๋ยวว่าจะยังไง คือป้าไม่ทราบว่าแต่ละผู้ฟังผู้ชมเนี่ยมีความเข้าใจแค่ไหนป้าก็จะ เฉลี่ยเอาจากความเข้าใจของน้องสองคนคือของเจมส์กับของน้อง
ครับ
ไหมนะคะ
ครับ
ก็จะถามว่าทั้งสองคนมีความเข้าใจไหม
คือณเวลานี้เนี่ยเราก็เหมือนนักเรียนใหม่
ค่ะ
นะครับ อ่า ฟังตามวิทยากรก็เหมือนครู
ใหม่จริง ค่ะ
นะครับ เราก็พยายามปะติดปะต่อ แต่จากสิ่งที่เห็นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ศึกษาค้นคว้า
ค่ะ
ยากมากนะครับน้องใหม่ โดยเฉพาะเราทราบกันว่ามีพระพุทธเจ้า มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ยังมีองค์ที่จากที่ทวีปอื่นอีก โอ้แล้วก็อายุนานเท่ากับเนี่ยโอ้สุดยอดเลยครับ แล้ว
เพราะว่า
ถามครับผม
เรามีจักรวาลเป็นถึงอนันตจักรวาล
อืม
อืม
ใช่ไหมเมื่อเป็นอนันตจักรวาล
ค่ะ
นับองค์พุทธเจ้าสิ สัมมาพุทธเจ้าจะมีสักกี่องค์นับปัจเจกพุทธเจ้าสิจะมีสักกี่องค์เพราะฉะนั้นจะต้องมีพระธรรมกายมีพระเจ้าที่มีสภาวะธรรมเหนือกว่าเพื่อจะคอลเลกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนึกออกไหมคะและแต่ละกลุ่มก็เอาส่ง
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ขึ้นมาเพื่อจะขึ้นไปยังอายตนะนิพพานไง
อืม
พระบรมพุทธเจ้าเนี่ยจึงมีหลายองค์นะไม่ได้มีองค์เดียว
อ๋อ
ครับ
คืออยู่เฉพาะแต่ในแต่ละ เขาเรียกอะไรทวีปใช่ไหม แต่ละทวีปเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งแต่ละชุดจักรวาลแต่ละจักรวาลจะมีหนึ่งพระบรมพุทธเจ้า
ครับผม ครับ
แล้วลองคิดดูว่าเรามีอนันตจักรวาล
ค่ะ
นับไม่ถ้วนเลยอย่างเงี้ย
จึงมีพระบรมพุทธเจ้าเป็นอนันต์พระองค์
ค่ะ
อนันต์พระองค์เนี่ย ถึงจะรวมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขึ้นไปใหม่ไปยังที่ที่สูงกว่า
โอ้
เข้าใจนะคะ
อืม